สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจที่ชมรายการนะครับ วันนี้ทีมขาแห่งลุ่มน้ำเสียวใหญ่ ก็เลยมา บ่มีเวียกครับวันนี้ มา เล่นกูเบิ่งกูไทยวัฒนธรรม พื้นบ้านอีสานให้ พี่น้องเฮาเบิ่งครับนี่ ชุมชนกูกะสิงของเฮา มาแต่สมัย รามันว่า ทศวรรษที่ พระเจ้าโรมัน เอาก็เบิ่งข้างนอกเบิ่งข้างในนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ปราสาท ประตูเข้าทางเข้าทางออกนะครับนี่ ตั้งอยู่ ในวัดกูกะสิงห์หน่อยครับ ชุมชน กูกะสิงห์หน่อยครับเข้าไปอยู่เบื้องทางด้านใน เป็นลานเป็นพื้นฐาน แต่สมัยขอมครับพระเจ้าขอม ปัจจุบัน เกิด มาบูรณะขึ้นใหม่ สร้างใหม่ครับ ข้างในก็จะเป็นห้องโถงครับ ด้านล่างเป็นห้องโถง พี่น้อง มาไกลมาทางกูกะสิงห์มีสามกูนะครับเด้อ กูนี่คือกูกะสิงห์ครับ กูกะสิงห์ ด้านหน้า กูหนึ่งก็เป็นกูพ้นละข้างครับ กูหนึ่งก็เป็นกูพ้นวิทย์ ครับ ด้านหลังออกมาตั้งอยู่วัดกูหน่อยนะครับ วัดกูหน่อย เบิ่งอยู่นี่ครับเป็นลาน อยู่กลางครับ น้องมาเยี่ยมมาชมครับ มีบันได ขึ้นครับ น่าสิเข้าไปชมในปราสาท เป็นไงครับ ด้านนอก ไป เป็นหม่องสิ่ง ที่สักการะบูชา ครับ ข้างใน ด้านในด้านนอก ครับกูกะสิงกับมากราบไหว้อยู่นี่แหละครับ ปราสาท นี่อากาศหนาวครับที่ขาแห้งลมน้ำเสียว บ่ได้ลง นี่ก็เลยเดินมาอัปเดต ทางในเป็นนาทางวัดกูหน่อยครับเป็นหน้าโบสถ์หน้าศาลาหน้า ด้านข้างด้าน ได้อากาศดีอากาศเนี่ยบุญละยังว่าจะได้ไปหาปูหาปลาครับนะพี่น้อง ฝากติดตามนะครับนะ กระสิง ยัน พี่น้องมาไก่ทั้งกูกระสิงเออมาแวะเบิ่งนะครับเด้อ มาเที่ยว โบราณสถานของเรา มีสามกู ทางเขานี่นะครับ